โอ้ย
วางแล้ววางอะไรกัน
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ใจเอค่ะสวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่กับน้องถูกใจอ้วนนะคะ
เอาทำท่าอ้วนเร็วหนึ่งสองสาม แต่แม่ว่าไม่ต้องทำท่ามันก็อ้วนอยู่แล้วนะลูก <laughs> แม่ก็อ้วนอยู่แล้วเนอะอ่ะไม่เป็นไรวันนี้เรามีนี่ค่ะ ช้อปปิ้ง ready
แต่ว่าอะไรคะ
อ่า
อาบาวา
แม่บ้านซื้อของ
อุ้ยอุ้ย ใช่ไหมคะถ้าเราใส่น้อยมันก็
เนี่ย
จะไม่เด้ง
ใช่เนี่ยก็คือแบบอย่างเงี้ย เออมันก็จะเทกระจาดออกมาเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูในนี้ก่อน อ่าเวลาเราไปจ่ายตลาดเวลาเราไปซื้อของที่ซูเปอร์อะไรเงี้ย เราก็ต้องเออซื้อหลายอย่างอยู่แล้วนี่ลูกมา
ซูเปอร์มาร์เก็ต ลูก ซา ในข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
กับ
แอปเปิล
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 เฮ้ย
เอาออกก่อน
<laughs> ยัง
<laughs>
อืม
ตุ๊กตา
เด็กอ่าตุ๊กตา
กับเด็ก
กับขวดนี้ โอ้ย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 
วัว กับ
ขวดเออ
เราต้อง มือ
เอ้ย เด้งเลยเทกระจาดหมดเลยถูกใจ ถูกใจ หม้อ โอ้ย
วางแล้ว
นี่ของแม่เป็นข้าวโพดกับ
ครับ
แอป
แอปเปิล ไอ
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
ตุ๊กตา
เออตุ๊กตากับหม้อนี้ เออขวดนี้ เออ ไป เออ ไปแล้ว
จะอยากโยนให้จะอยากโยนให้
ตะหลิวก็ขวด
จะอยากโยน
แม่ได้แล้วแม่ได้แล้ว เอ ย What?
กับซี กับขวด ซีกับขวด วางไรก่อน
แหมนี่
เรื่องแพ้ เรื่องชนะกลายเป็นธรรมดาค่ะ
ใช่ เรื่องแพ้เรื่องชนะกลายเป็นเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมลูก อ่า มีแพ้ก็ต้องมีชนะใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า ต้องรู้จักยอมรับให้เป็นแพ้ให้เป็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะ เด็กๆก็เช่นกันนะคะ เวลาเล่นอะไรกันกับเพื่อนเนี่ย แพ้ชนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดทุกอย่างที่น้องถูกใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ